อืมอืม
เพราะฉะนั้น เราจะช่วยใครยังไงก็ตามไม่ต้องเป็นนักการเมืองก็ได้นะสมมติมีคนคนหนึ่งมาปรึกษาอย่างเงี้ย
ครับ
เรื่องอะไรก็ตามตั้งไว้เลยว่าทุกข์เขาคืออะไรก่อน ใช่ไหม
อืม
ชวนให้เขาเข้าใจก่อนว่าตอนนี้เขาทุกข์อยู่
มองเห็นปัญหาของเขาก่อน
ใช่ทุกข์คืออะไรเอ้ยสาเหตุมันคืออย่างนี้ใช่ไหม
อืม
บางทีเขาพูดสาเหตุของเขาต้องมา แต่มันมีอีกมุมนึงนะของความไม่ทุกข์อะในแบบที่คุณทุกข์อยู่คืออะไร
อ
อย่างเงี้ยื
ม
แล้ววิธีการเดินที่มีแค่เส้นทางเดียวแต่ประกอบด้วย8 9คืออะไร
อืม
อย่างเงี้ย ก็เลย เป็นเรียกอะไรอ่ะเราลงเลือกตั้งดีกว่านะ <laughs> ไม่ทันละ
ครับ
ไม่ทันละ <coughs> ก็พูดถึงในหลักการว่าหลักธรรมทั้งหลายแหล่มันเป็นหลักที่เอาไว้พิจารณา
อืม
สิ่งหนึ่งก็คือบอกว่าหลักธรรมมันคืออุปกรณ์
ครับ
หรือมันเป็นพาหนะ ที่พาเราจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง
อืม
เราต้องมีพาหนะเนาะเราจะเดินทางไปเกาะเกาะหนึ่งเนี่ยมันมีวิธีการเดินหลากหลายนะ
อืม
อืม
ว่ายน้ำมันก็ได้มันเหนื่อย มันก็เหนื่อยไปบางทีเราก็คิดว่ามันต้องมีเครื่องมืออะไรบ้างก็มีเรือมีแพมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม เรือมีหลายแบบอีก
มีหลายแบบอีกนะมีเรือมีเจ็ตด้วยนะ
อืม เออครับ
มีแบบสกูตเตอร์มีอะไรก็ไม่รู้แหละ
หรือเราจะพายไปก็ได้
พายก็ได้เรือยอชต์อะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้มันไปถึงจุดหมาย
เออ ครับ
แต่เรือหรือแพเนี่ยมีหน้าที่เป็นพาหนะ
อืม
ไม่ได้มีหน้าที่ให้เราแบก
อ่
ค่ะ
อย่าไปยึด
า
ค่ะ
เพราะถึงฝั่งปุ๊บก็ต้องทิ้งเรือถูกไหม
ก็ต้องทิ้งก็ต้องทิ้งเรืออยู่ดี
มันจะแบกเรือไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเพราะหลักการหลักธรรมมันมีเรื่องนี้แหละ
ครับ อืม
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคืออยากจะชี้ให้เห็นก่อนว่าทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปมีเหตุและปัจจัยมากมายมโหฬารมหาศาล เรื่องเรื่องนึงเนี่ย จริงๆมันมีศัพท์ของมันนะคือผมจะแค่อยากจะชี้ให้ฟังว่าบางที เรื่องราวหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องนึง มันมีเหตุและปัจจัยประกอบมันเยอะมากมายมโหฬารมาก
อืม
มากกว่าที่เราคิด
ครับ
คือตะวันตกมีการทดลองอย่างเงี้ย นั่งสมาธิน่าจะเคยได้ยินว่ามันจะมีสารแห่งความสุขหลั่งออกมา
อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ถูกปะ
ใช
มันจะแบบโอ้มีสารนู่นตัวนี้อย่างนี้อย่างนู้นนั่งชั่วโมงเช็คกันสารพัดอย่างซึ่งก็จริง
่ อืม
อืมอืมอืม
แล้วมันก็มีนักวิทยาศาสตร์อุตริจริงๆคิดว่าอ๋อในเมื่อสารนี้
ค่ะ
สารนาถา
อืม
ถ้าเรามีสารนี้โผล่เข้ามาในสมองเราจะมีความสุขเพราะฉะนั้น
อื ม
เอามา
ก็ synthesize ขึ้นมาเลย
เราฉีดเข้าไปเลย <laughs> ใช่
สร้างขึ้นมาเลย
สร้างขึ้นมา
อืม
อ่า
ฉีดสร้างเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทุกข์แค่ไหนก็ตามฉีดปุ๊บมีความสุข
โอ้
อืมอืม
อย่างนั้นเลย
นี่คือวิทยาศาสตร์
ครับ
ก็เขาคิดอย่างนี้จริงๆ เขาลืมไปว่าการที่คนเราจะมีความทุกข์ความสุขอ่ะ มันจำเป็นจะต้องมีเหตุและปัจจัยประกอบกันมโหฬารมหาศาลมาก
อืม
ไม่ใช่แค่สารตัวเดียวใช่ไหม
อืมอืม
มันต้องมีการประกอบกันของร่างกายด้วย
ครับ
มีการประกอบกันของเวลาสถานที่ผู้คน ปัจจัยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อืม
ความรู้สึกเราอายตนะเราเจตสิกเราอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยที่จะประกอบกันให้มันเกิดสารแห่งความสุขตามธรรมชาติและสมดุลกัน
อืม
ไม่ใช่เรากำลังเครียดทุกข์อยู่แบบแม่ตายฉีดเข้ามาแม่ตาย happy จังเลย
อืมใช่
มัน อะไรวะ
มันเหมือนเป็นยาเสพติดไปซะแล้วอืม
ใช่มันก็จะไม่ใช่เรื่องนั้นไง
ครับ
มันก็เลยจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจเหตุและปัจจัยของเรื่องราวในธรรมชาติเยอะๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกว่าจริงๆมันมีทฤษฎีนะแต่จำชื่อไม่ได้เอกอะไรทักอย่างรู้ว่าเราคิดว่าทฤษฎี1ต่อ1เนี่ย
อืม
อืมคิดว่าหนึ่ง
เราไม่รู้เอกอะไร something อ่ะ1ต่อ1คือแปลว่าถ้าทำแบบนี้ต้องได้แบบนั้น
ต้องได้แบบนี้
อ๋
อืม
ซึ่งในความเป็นจริงไม่ใช่ไง
อ
อืม
มันสามารถแปรเปลี่ยนตามปัจจัยไปเรื่อยๆได้เต็มไปหมดเลย
อืมเหมือนเหมือน
อย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นเส้นตรง
multiverse เนอะ
ใช่อย่างนั้นอย่างเงี้ยก็ว่านไปเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่มีข้อสังเกตอันนึงว่า
อืม
ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะทำอะไรก็ตาม ถ้าคนเชื่อในพระไตรปิฎกทั้งหมดนะ
ครับ
ตรงไหนจริงไม่จริงก็ว่ากันไปเนาะใครเชื่อไม่เชื่ออะไรไม่รู้อะ
อืม
แต่ว่าเรื่องราวต่างๆจะเห็นว่าพอมีใครมาถามพระพุทธเจ้า ถามเรื่องราวนู่นนี่นั่นเนี่ยท่านจะไม่ตอบ yes or no
อืมเป็นพระปรีชาญาณมากๆ
ใช่
อืม
ในการสอนสั่งในการ
เหมือนจะแบบไม่ท่านจะไม่ตัดสิน
ใช่ ยกตัวอย่าง
บอกสอนของท่าน
สันโดษ
อืม
สันโดษ
เชื่อว่าทุกคนเคยได้ยิน
ครับผม
อืม
สันโดษเป็นเรื่องดีอย่างนี้เนาะ
ใช่
คนเราจำเป็นต้องสันโดษทุกเรื่องไหม
ไม่
อืม
ถ้าสมมุติเราบอกไม่อันนี้ผิด
อุ้ยผิดพูดตอบว่าไม่ผิด อ่า
มันไม่ควรตอบว่าไม่มันควรตอบว่าอะไร
แล้วแต่สถานการณ์
ก็ได้แล้วแต่สถานการณ์ก็ได้ อย่างเงี้ยคือเราไม่ควรจะไป
ตายแล้วเราต้องตอบว่าอะไรวะ
นึกออกไหมตอบอะไรก็ได้เช่นจะตอบว่าแล้วแต่เหตุปัจจัยก็ได้
อืม
อืม
แล้วแต่เหตุปัจจัย
หรือตอบว่าไม่ควรจะไป ฟันธงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ได้
อ๋อ
อืม
นึกออกไหม
อ๋อ
เล่าให้ฟังว่าสันโดษเราบอกว่าการที่เราอยู่แบบพอดีพอดีไม่ทะเยอทะยานมากเกินไปเป็นเรื่องที่ดีอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
แต่พระพุทธเจ้าพูดชัดเจนเลยบอกว่ามีสิ่งที่ไม่ควรสันโดษ ก็คือห้ามสันโดษในการกุศล
ไม่สันโดษในกุศลกรรมทั้งหลาย
ใช่ และมากกว่านั้นคือต้องทำความเพียร
อืม
ทำความเพียรด้วย
แบบไม่รู้จักพอ
อืม
อ๋อ
เพราะนั้นอะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆอะไรที่มันเกื้อกูลตัวเองเกื้อกูลผู้อื่นน่ะห้ามสันโดษและต้องทำความเพียรแบบรู้จักพอด้วย
อืม
เพราะนั้นก็คือแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่เหตุปัจจัย
อืม
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยเนาะยกตัวอย่างให้ฟัง
อืม